SasahzSurprise
ค่ะ อันนี้จะเป็นดอกยี่หร่าที่เราเก็บเอาไว้นะคะ ที่เรา เด็ดจากต้นแล้วเราเก็บเอาไว้ ก็จะเป็นดอกปนๆอย่างเงี้ยค่ะ ดอกยี่หร่า นะคะ ดอกให้เป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ นี่คือดอกยี่หร่าค่ะ ที่เราเก็บดอกเข้ามา ทีนี้เวลาเราเก็บดอกเข้ามาเนี่ย เราก็เอาดอกเขาอะค่ะ มาเอาเมล็ดข้างในดอก เนี่ยค่ะ พอเราบี้ จะมีเม็ดเล็กๆอยู่ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เมล็ดยี่หร่าเล็กๆเล็กๆเนี่ยค่ะ นี่คือเมล็ดยี่หร่าที่เราทำการนำมาเพาะกัน เมล็ดนี่คือมาจากดอกเขาอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ เราก็จะหาถ้วยมาใบหนึ่งค่ะ ใส่น้ำอุ่น น้ำอุ่นก็คือน้ำร้อน น้ำร้อน1ส่วน น้ำก๊อก2ส่วนค่ะ ก็คือจะได้น้ำอุ่น นะคะ เราก็จะเอาแต่เมล็ดเขาที่เราแกะแล้วเนี่ย แกะจากดอกเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเมล็ดเล็กๆอย่างเงี้ย แช่ลงไปในน้ำอุ่นค่ะ เราจะแช่สัก2ชั่วโมง ค่ะ นี่เป็นเม็ดยี่หร่าที่เราแช่น้ำเอาไว้2ชั่วโมงแล้ว นี้เราก็จะมาทำการเพาะลงในภาชนะปลูกกันค่ะ เราจะเตรียมดินมา รดน้ำดินให้ชุ่มเลย นี่ค่ะ รดให้ชุ่มเลย ให้น้ำไหลออกจากดิน เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเอาตัว เมล็ดค่ะ เมล็ดยี่หร่าเนี่ย โรยลงดินเลยค่ะ มันก็จะมีส่วนที่ลอยกับส่วนที่จม ส่วนที่ลอยแล้วก็เก็บไว้ก่อน จะเอาส่วนที่จมค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนที่จมน้ำ เอาไม้จิ้มฟันช่วยค่ะ หรือว่าไม้ แหลมๆมาก วางไปค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราโปรย เราหยอดเมล็ดเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยเอาตัวไม้แหลมนะคะ กดเมล็ดลงไปนิดเดียว ไม่ต้องกดลึกค่ะ กดนิดเดียว ค่ะ อันนี้ต้นยี่หร่าที่เราทำการ เพาะเมล็ดเอาไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ โตมากแล้ว ทีนี้เราจะมาย้ายต้นกัน เนี่ยค่ะ เราก็จะเตรียมภาชนะปลูก รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ภาชนะปลูกนี้เราเจาะรูเรียบร้อยแล้ว เราจะดูต้นที่แข็งแรงค่ะ ยี่หร่า เอาต้นที่แข็งแรงก่อน ที่เขาโตสมบูรณ์ ทำการแซะค่ะ เนี่ยค่ะ แซะขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เราจะได้ต้นยี่หร่าอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ต้นยี่หร่าขนาดนี้ เนี่ยค่ะต้นยี่หร่าก็ลองไปหาปลูกกันดูเพราะว่าในตลาดก็ ไม่มีขายนะคะยี่หร่าหาน้อย ไปซื้อมาปลูกเก็บเอาไว้ค่ะเวลาเราจะมารับประทานเราก็ไม่ต้องไป ซื้อเขาเด็ดลงมาได้เลยยี่หร่าจะหอมกว่ากะเพรานะยี่หร่า ดูลักษณะใบนะคะใบยี่หร่า เวลาซื้อจะได้รู้ค่ะว่ายี่หร่าลักษณะใบแบบไหน เนี่ยค่ะยี่หร่าจะเป็นใบแบบนี้ เราก็จะเตรียมภาชนะปลูกอันใหญ่อันนี้จะเป็นอันใหญ่หน่อย รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วแกะต้นมาปลูกเลยค่ะอันนี้ เสร็จแล้วเราก็จะได้ต้นยี่หร่าประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปลงแปลงปลูกกัน
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ